สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูดอกทานตะวันเกิดแล้วนะคะ ที่เด็กๆปลูกวันนั้นนะคะ ประมาณ2อาทิตย์ แต่มันเกิดตั้งนานแล้วตั้งแต่ นี่แล้วนะคะ ก็เพิ่งได้มาสวนนะคะ ก็ดูนะคะ นี่ค่ะที่ปลูกไว้นะคะ ก็เริ่มขึ้นแล้ว โอ้ค่ะลูกบอลไป คงจะเป็นลูกบอลแล้วปลิวมานะคะ ค่ะ ก็ผักคะน้า ผักบุ้งนะคะ ก็ดอกไม้ ก็เพื่อนบ้านให้มานะคะ ดอกไม้ เขาซื้อมาเยอะก็เลยแบ่งมาให้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ ตอนนี้จะเป็นคะน้า ฝั่งนี้คะน้า ไปแล้ว เกิดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาถอนหญ้าออกนะคะ อันนี้จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งก็เริ่มเกิดแล้วนะคะ ออกมานิดๆหน่อยๆ นี่นะ ก็เห็นแล้วนะคะ ก็จะตรงนี้ไม่ค่อยได้โดนน้ำอยู่ในดูนะคะ นี่ก็จะเป็นผักโหระพานะคะ ก็ขึ้นมานิดหน่อย เกิดแล้วนะคะ ค่ะวันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะเป็นน้ำสระน้ำยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวอากาศดีสักหน่อยจะมาทำความสะอาด แล้วก็แฟนก็จะทำที่อะไรเรียกดูชันที่บ้านเราเขาเรียกอะไรคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะมาทำความสะอาด คือตั้งแต่เป็น บ้านไม้ บ้านต้นไม้นะคะ คือรื้อออก เพราะว่ามัน 2-3 ปีแล้ว รื้อออกแล้วก็เลยทำเป็นบ้านหลังเล็กๆ นี่ให้เด็กๆเล่นนะคะ แต่ก่อนมันจะเป็นที่ลุชนตรงนั้น ตรงที่เอาไม้ไว้ทำ เตาผิงนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ฟืนหรือเปล่าคะ ก็จะ คือตัวนี้นะคะ คือตัวนี้ ก็จะมา <coughs> แกก็จะทำตรงนี้นะคะ ก็จะทำตรงนี้ ทำตรงนี้ลงไปหาน้ำนะคะ แกจะทำให้เด็กๆนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าแกจะ ทำยังไงนะคะ อีดีของเขาก็รอดูนะคะ ก็หน้าร้อนสักหน่อยรออีกประมาณสักไม่ถึงเดือนนะคะ คิดว่าเดี๋ยวหน้าร้อนก็จะมาทำความสะอาดสระน้ำตรงนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น เวลามาอยู่สวนก็จะ คือช่วงพักร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมานอนที่นี่นะคะ ถ้าเกิด ไม่ได้กลับเมืองไทยหรืออะไรนะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนข้างหลังนี่เป็นป่านะคะ ไม่ใช่มัน ไม่มีบ้านคนมีอะไรนะคะ แต่ทีนี้เขามาซื้อที่แล้วทีนี้เขาก็เอาป่าเอาอะไรออกก็ จะสร้างบ้านนะคะ ก็ เหมือน แต่ก่อนจะดีกว่านะคะ เพราะว่ามีต้นไม้มีอะไรนะคะ คือตรงนี้สูงที่สุดนะคะ นี่บนภูเขานะคะ ตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ เทเกอร์ เป็นพวกดื่ม พวกอะไรอย่างเงี้ยที่สวนนะคะ ก็จะ ตรงข้างบนนี้บ้านหลังนี้ก็จะเป็นครัว เป็นครัวนะคะ นี่ก็จะ ที่ ปิ้งย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นสตาร์บัค ก็เป็นที่กระโดดเล่นของเด็กๆ นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวเสียบปลั๊กก็จะเป็น น้ำตกนะคะ น้ำตกลงมา นี่ค่ะ ก็หลายปีแล้วนะคะ นี่เครื่องเล่นของเด็กๆ นี่ก็จะเป็น ครัว โปรเจกต์เขาเยอะมากเลย ไม่รู้เขาเอาไม้มาทำอะไร ของแฟนนะคะ นี่ครัว ก็จะประมาณนี้ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วงหน้าหนาว ค่ะ รกมากเลย ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแต่ยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็ รกหน่อยนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมานอนสวนหรืออะไรก็จะ เข้าห้องน้ำตรงนี้ ค่ะ ก็จะมา อีกสักหน่อยมาทำความสะอาดนะคะที่สวน เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ค่ะ ก็วันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะว่า ตรงนี้ เขาจะทำอะไรนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้อง ลีโอ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ